สบายดีพี่น้องสบายดีพูดเลยพี่น้องก็ถือวันเดอเมื่อนี้มาปากเซพี่น้องเุ้ยพี่น้องชารัดเขียวมาเห็ดย่างหูก็พี่น้องเอามารัดเขียวรัดเขียวท่าวอนเนาะพี่น้องเขาจะไฮกามเขาเขาทานม้อว่าเขาสียดทอนแขวจีเดียเนาะแขวซาอะไรกับน้ำสิขาวพี่น้องน้ำชีเดียวิน้ำกามน้ำมีกามอ่ะ รัด, 4, ดนะสีเออท้อนสีเดิมนลนะสิเขาสะอาด้วยรัดแต่กะยืรมันอยากทับกันนี่เนาะพี่น้องค่ารัดกับค่ารัดกับพวกแพงพี่น้องสามพันบาทกับแพงอยู่สำหรับเขาหกพันหุ่นละหกพันก็คืออะไละเดือนละสามแสนก่อนจ่ายเดื่อละเดือนละสามแสนคนจ่ายรวมเบิร์ห่งรวมเบิร์ถึงหกพันแล้วพี่น้อ,นอ,นอ,นอนงแต่ว่าเข่ายก่อนแต่สามกะคือว่า่องทางบ้านสำหรับเขาแล้ยเขาหาเงินบพื่อท่นแต่เก่งอะไรคือว่าแพงเติมเนาะ สำหรับบางคนก็คือสิบประเพทพี่น้องเหี้ยพี่น้องมาเซกกันนี่แหละมาเหตุพลาดมาเห็ดเขียดเหตุเขียวสบายดีพี่น้องสตีปฏิเหตุเหรอความปฏิเหตุยิงว่ะทีมงานเขียวเลยพี่น้องเอ้ยรถรดยากกว่ารถทุกคนเลยเนาะทีนี้ดีโบว่าจะเข็ดเขียวเนาะข้าวเหตุเหตุจำกันมานี้พี่น้องเขียวเรียบเบิร์ดสองเบิร์ตทีมงาน เด so. so. ็กวัดชิมงานอินดีไ no ด้เนาะพี่นนองนัด้วี่อายันไปกัได้าน่อยไปอาสาีมาสาผมงานแค่น่านพี่นนองเอาหรือบอกอค่ะมาเสียเงินพี่นนองเอ้ยแล้วห้ากับสิไปฮะอดิตต่อเนาะพี่นนอง ค่ะเออดิตะต่ออยู่โฮพี่น้องเออเห็ดค้งชิมิซิบัตกะสิยมร้านกะสิบาดปากบาดปา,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 ารรรกเลยกะกินค้องบะไรในพี่น้องแล้วเข้ากับยาเพ็ดเนาะเข้ากับยากรองบึงบ้านเมื่สิีรษะอินีบม่คือทานโม่แบบเป็นบ้านาขขานาศีเข่าแล้วเข้ากับศีไปหองไอ้ฝึงเลยพี่น้องไปเดินน้ำแล้วเนาะชิทฮอดอ่ะชิทฮอดเดือยอดิตะพี่น,อน,น้องบริเวณมือ้มือหนึ่ง

ต้องมีหองจำพี่น้องเราอยู่หนกาแเพพี่น้องเอาบริโภคฮาแล้วเนาะจนหออจนเข้าขีดบริยู้องเรื่อยๆหันก็แฟร้านกาแฟคอปี้แนวเขาแนวนาแล้วก็มาหินเซ่พี่น้องเนยแนวเขาหมื่อวานนี่แต่ว่าเซ่มือนนี้เลยเนาะ มีสุกาเฟ่หันเข่ยเเี้ยวเลยเล่กบ้า

ข้กแขวอยู่แลก็เลยว่าถ่ายตอนเหตุหลาไสองเลยคบอกเไอันนี้คอายสองพี่คุบอกเลยถ่ายตอนเหตุ่าซ้ำสท่ยเปยในกองอาห ตาลีสิคะนาจไหมนาของกระเสอขาเเกี่ยวคือกันไ่น้องขวดหน๋าเพราะว่ามันจะเ้าหดกับจริงวิร์ําไผ่ดีเปล่านอันนี้เสิไ่ก็ไเพราะว่าเิร์ดวเาเอา่น้เา่าเอานํากันาน้ําเสืองเขาเหมือนันโลดขนไ่าเายังจะอายวันนี้เขาเผียเขายังกเรา

กลมาถาเพอนเพราะว่ามันจะเป็นมือถ่ายเอ็มีแต่ว่าเขาติดจออลืมบอกเพ่อนว่ามีนัดถ่ายเอ็มบีคนควนไปถ่ายสุดเาวลาวอย่อยู่ชองมือเถไม่กินปลาของคนจ่ายนะอย่าลืมเด้อเอาสีมือแต่ีวหน่อยวานติดช เออย่างคาเวียร์ตังขาเนาะเย็นมาแล้วเป็นน้ำกิมพูดยอะเยมึงนึ่งใขี่ไปมึงนึ่งี่ผู้ที่ไปหะเจอีโอโลเรสโต้ฮะเจอนี่คอยยุแจนี่มไเห็นี่ใครบอกแล้วเขไไปอันนี้เหือมือเบิรดแมบชิพิดเบึงขาพัดได้เนาะไปดูเนี่ยเหลือแค่เนี้ย มีเฟรยคันค่ะตุ๊ไก่ัี่อ่ะใสแล้วมี่ตุ๊กไกโตล่พี่น้องมาพูดของไอ้คำซีพี่น้องเอ้ยดมเมื่อเกี่ยวเขาเนาะแม่ในคำซีเมื่อเกี่ยวเขาซอยแม่ยู่สวรรค์สติเบาก็สิบพัฒนาพี่น้องบาแบบงมโซบใบหน้ามันเกย์อยู่มันแบบปวดแห้งๆตอนสาเหตุที่ประเหตุกะ อยากให้นาดิอาลมการมันมีการผลิตขี้สาให้การเนี่อยากให้ลังคุ้งห้อรังเขียวรังคุ้งแต่ว่ามึงินเราก็ไ่อยากจะมีเตแต่ว่าคนก็ว่บเขาหือเราจะเนาะเห็นมูเหตุกับยาเขตกับแมนยูเขาก็คือพี่น้องเห็นมูเหตดเขาก็อยากเขตอ้ยกับอีดี้นะแต่กัอีอยางเขาอยากเน้นหาหนเขาเห็นคนส่วนร้ายเห็นแบหยิงง่ามต้งติเขาก็เลยบอาตรงๆนะเขาเห็นเขายิมงามเขาเห็นยิงามเาก็อยาเขต แต่ก็อีกอย่าง้าอาอยากใค้นากางเขานะพี่น้องะจาอากระปุกซ้าบ๊อบบี้ว่าน้อยเห็ดโค้งหนามันจะเปลี่ยนพี่เนาะแต่ว่าดึงขอแล้วนาโค้งนาที่เอาแนวก็ได้กันนาเปลี่ยนเพราะก่อนที่เห็ดท่ากระปุกซ้าทานมอก่อนนะพี่เนาะความชอบอาคือว่าเข่าเจ้าเออนาเจ้าสีขาวอยู่แต่บ้าเจ้าต้องใส่เวลาประมาณหนึ่งปีด้วยว่าขั้นมามันกว่าหันกับสีเทากว่าหันแต่ว่าทอนแขวพี่น้องสีเด็มจังหนาจังสีขาวนะทอนเข่าซะเมาโอ้ก็เลยเนาะไว้ไร อยากอยากว่าท่านทอนเขียวเศร้าพี่น้องม่กับฉีดเดี่มนอดเลี่มหนึ่งกับหาเซนพี่น้องประมาณเงินไทยกับแปดดอยให้ได้แพะน้อก็เลยทอนเลี่มนะหาเซนคุณจะ่าสิหาเงินพันแล้วบอกนี่ปุ๊กใหญ่มึงมีเงินเกี่ยจเข็ดแล้วเงินเกี่ยจเข็ดนะค่ะตาภาสิงามคือเขาอยู่ว่าเห็ดปันหน่อยยังกัดเห็ดเยอะนะเะเขามีปัญหาเขียวทีมง่าแต่ว่าเอ่อนมีเขียว มันบริจิงแต่ก็บบริข้างยังแต่ว่าอยากเข็ดเนาะเพื่อว่าเขียวมันจะงามกว่าเก่านะมันผิดหุ้น้อยหนึ่งก็เลยว่าหลอกผิดเบิ่งหาว่าหนาเปลี่ยนที่เขาหันนะพี่เนาะยาามะกันเด้อพี่น้องเอสีเบบ้าเก็นผู้หนึ่งเน็ดกแกอยากขึ้นน้ำมันโมเมนเนาะมันก็เป็นแบบยใจให้ยาเข็ดเองเด็กพี่น้องแหม่ล้วกะอีกอย่างเขียวสะอาดกับทับเป็นพี่เนาะที่ดุมกเรย่าเข็ด อีกมากวันที่เช่าบายห้ากศิลปะทำไปไปงานแต่งอยู่ไทยนวดฟงยูยูโบนเนาะเป็นงานแต่งของร้านพี่ใส่มที่ว่าของห้าตัดสูตไหวกำลังสิไปเลเนาะเมื่อกี้เชาซเนาะเมย์ไก่สีหอด้วยเนาะเดือนสิบเอ็ดไม่จะว่าข้าเดือนมันกี้เช่าซ้ำเดือนนี้อีเด็ดเช่าซ้ำเดือนหนีแหวนวัดเขียวพี่น้องเนาะเพชรทับอีสธรรมะเนาะกีดเขาหมดละนั่งชิบูมาบอกพี่น้องแต่จะมาเถอะ อยู่จะได้บอกจะได้คือคนเห็ดเขีวก็ได้ถ่ายคลิปบอกพี่น้องเนาะที่เขาเห็ดนะพี่น้องปูอัดมันอาจสิแปรงตาเนาะบาิคนจสิแปรงตาเลยกับแต่สิบอกว่าถนาดแม่ที่ชิบาบอกงงงงโชคไปงงโชทีมงานเขาจะเห็นไปทุกคนเนาะรวยวันรวยปีไอซุกน้อยคอยเจ้าบ๊อบบี้ทีมงานทีมงานเขีวเล็กพี่น้องเอ้ยพี่น้องชิบาได้เขีวงานเลยไปเห็ด มีนังกะคอมเมนต์ตีส้มไดเรื่องพี่น้องข้าสิปป์ปูนมีนักธิมนุนถือบมกวดข้ากัสประวรประ,ระปเนะเป็นราคา,ากับะมาดคำนณ้าหมานหนึ่งปีสำัมพี่น้องว่าห้าบริท้อนเขียวเขียวราดต้องข้าทอแต่เขียวกก็เรียกว,ว่าาำนวณอมอป็นไห่หน,นึ่งปีนะกับบรนุนมันนอของไอ้คำซีเลยไม่เขามาเด็กก็อาิตาเล่นมนนันนักี่หอไอซีไอซีเราเนือ้อหวานเนาะ ก็ฝากหนองมาเด้อไอดีมันก็เอากระเจงหงมาให้นะมีไฟยูเพาดเมบ่ายเดียมาก็มานอนเพื่อนเนะนี่แดอาทิตาก็นอนนิดเดียวมีภาพว่าชินอนอยู่ของไออะไรเอออาทิตาเด็กพี่นองแต่ว่ามันเนาะมันคนไลย์มันมีแบบมงนมีคนนอนเนี่ยมันหงไอซี่ามีไยูเขาเรยว่ามานอน เขาควรจะบอกจะคล้องหงองแล้วสินะพี่น้องบอกแต่ไอเดียมไปหาแฟนได้ยู่แฟนอีอซี่คาะว่าคล้องนอนหงองเดิมวันนี้อยเดในพี่น้องสิ่งที่เขาเช่อมาบอกว่าเขาเห็ดเขียวแล้วเด็กกัสิบปิขี้ิวพี่น้องมาซะเลยพี่น้องว่าเห็ดเขียวที่้อยพี่น้องสิแบบไปเห็ดเขียวตอนไรเวลาสงสัยเอ้าไปเห็ดเขียวตรงไหนเออตอนไรกทีสองสามนี่นั้นเงินเดือนเ้าเองเลยพี่น้องที่ว่ามัน เนาเก็บนกเก็บใบเก็บเตะไน่ง่ายเนาะเก็บเขียวเพื่อทั้งนี้กับพ่อแม่ล้านหาเนาะที่ซองอีกแล้วานหาเพื่อจบเคสพี่น้องมืดร้ายหลานเติอปีหนึ่งหาเงินเห็ดเขียวแบบนี้เอาเงินจ่ายค่าเขียวเมย์ิซ็ปิดคลิปเลยเลิกพี่น้องเมย์พี่น้องคาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปพวกข้างในเลิกฝากมึงโฆษณากันในร้านด้วยพี่น้องฝากกันคลิปหน้าเนาะ 嗯，拜拜。